ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหะอุดมพันธ์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลแบบบัญชีรายชื่อนะครับก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมาธิการนะครับที่ เตรียมชี้แจงนะครับผมก็มีข้อสงสัยอยู่ประการหนึ่งนะครับเกี่ยวกับวิธีที่เราจะทำให้ผู้เมาแล้วขับเนี่ยลดน้อย ลดจำนวนลงได้นะครับ ถ้าเราคิดแบบ แบบเหตุผลที่มัน พื้นฐานนะครับที่มันซิมเพิลเนี่ยมันก็มันก็ถูกนะครับว่าไอการเพิ่มโทษ อัตราโทษที่มันสูงขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้คนหวาดกลัวแล้วก็ลดจำนวนอาชญากรรมลงได้ แต่ผมอยากที่จะให้เราลอง พิจารณาวิเคราะห์ ลงละเอียดขึ้นไปอีก นิดหนึ่งนะครับก็ก็คือว่า มันไม่ใช่แค่อัตราโทษนะครับที่ทำให้ ทำให้ ประชาชนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมได้มันยังมีการบังคับใช้กฎหมายหน้างานนะครับ อย่าลืมว่า อัตราโทษเนี่ยเป็นการพิจารณาในชั้นศาลใช่ไหมครับแต่ว่าการใช้ดุลพินิจตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนคนเจ้าพนักงานหน้างานเนี่ยก็ใช้ดุลพินิจได้เหมือนกันในกรณีที่ จะปล่อยคนที่ เห็นอาการเมาแล้วก็ปล่อยไปนะครับก็มีตัวอย่างให้เห็นมากมายนะครับ อย่างอย่างเช่นคดีดังอย่างคดีบอสกระทิงแดงเป็นต้นนะครับหรือว่า คน ทั่วไปนะครับก็สามารถ เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถ อะไรอ่ะก็คือเรียกเรียกรับสินบนได้นะครับก็คือพูดพูดตรงๆซึ่ง อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาหลักอยู่ที่ว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขปัญหายังไง ทีนี้เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงครับกับไอ การบังคับใช้กฎหมายหน้างานที่มีปัญหากับไอตัวกฎหมายที่ เพิ่มอัตราโทษให้สูงขึ้นเนี่ยจริงๆมันก็มีผล เกี่ยวพันกันด้วยนะครับก็คือถ้าหากว่า ตัวกฎหมายเนี่ยทำให้ อัตราโทษสูงขึ้นไว้ก่อนเนี่ยแต่ แต่ไอกระบวนการการบังคับใช้กฎหมายหน้างานเนี่ยเรามีปัญหาเราไม่มีระบบการตรวจสอบ คอสเช็คที่ดีเนี่ย เนี่ยก็ยิ่งจะเอื้อให้ ให้ไอคนที่ จำเลยครับก็คือไอคน คนที่เมาแล้วขับเนี่ย พยายามที่จะวิ่งเต้นอัตราการ ติดสินบนเนี่ยก็จะสูงขึ้นตัวเจ้าหน้าที่เองก็ก็อาจจะชื่นชอบด้วยนะครับเพราะว่า อย่างนี้ก็มีมีอำนาจที่จะต่อรองเพื่อจะเรียกสินบนได้ในอัตราที่สูงขึ้นไปด้วยซ้ำไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นข้อสงสัยที่ ที่ผมอยากถามท่านกรรมาธิการนะครับว่า ตัวกฎหมายเนี่ย โอเคเราเราปรับได้แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวการบังคับใช้กฎหมายที่มีปัญหาเนี่ย ทางพรบเนี่ยได้มี การออกแบบฟังก์ชันที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้บ้างหรือเปล่าครับถ้าถ้าเราไม่แก้ไขปัญหา ตรงหน้างานตรงนี้เนี่ยแต่เราเพิ่มแค่อัตราโทษอย่างเดียวเนี่ย ผลลัพธ์อาจจะ อาจจะมีข้อเสียเพิ่มขึ้นมาอีกประการหนึ่งก็ได้นะครับก็เรียนถามแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับผมนิกรจำนงในฐานะกรรมาธิการนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยครับ อยากจะเรียนท่านสมาชิกที่ได้ให้ความเห็นว่าเป็นเรื่องที่เรากังวลมากกังวลแรกก็คือว่า กังวลเรื่องเนื้อหาของพระราชบัญญัติ ว่าเรื่องเรื่องโทษเนี่ยคืออยากจะเรียนว่าโทษเนี่ยในในพรบเราอัพขึ้นไปเยอะจากปีสองสองนะครับก็เป็นโทษขั้นสูงพอมาถึงข้อนี้ผมก็ทักนะครับเราทักกันทั้งนั้นว่า มันเป็นก้าวล่วงอำนาจศาลหรือเปล่า คือเพราะเราไปบังคับว่าห้ามทำนู่นทำนี่มันมันเลยเถิดจาก สามฝ่ายแล้วนะครับทีนี้ก็เลยมอบหมายเรื่องนี้ใช้เวลานานมากก็คือว่าเอาเรื่องนี้กลับไปที่ คณะกรรมการศาลยุติธรรมนะครับให้ไปพิจารณา ว่าคำที่มันเหมาะสมเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วคำที่เราได้เนี่ยเป็นคำของศาล ไม่ใช่เราคิดเองเราเป็นกังวลในร่างเดิมเนี่ยว่าไปบังคับว่าห้ามไม่ให้ทำนู่นทำนี่ไม่เหมาะสมแน่นะครับก็ได้อันนี้มาแล้วก็เป็นคำที่ท่านประธานได้ตอบแล้วว่ามีอยู่ในกฎหมายอื่นด้วย ทีนี้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเมาแล้วขับเนี่ยมีการพิจารณาผมทำเรื่องนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วมันเป็นประเด็นที่ มีปัญหามากแล้วประเทศเราเนี่ยมีปัญหากับเรื่องนี้เยอะที่เราได้แก้ไปแล้วที่ท่านท่านสมาชิกได้ได้นำเสนอเนี่ยที่จริงเราแก้ไปหลายประเด็น ปัจจุบันนี้ท่านสมาชิกทราบไหมว่า เยาวชนของเราเนี่ยเราแก้แล้ว เหลือยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าจำนวนแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยนะครับบางประเทศเนี่ยเกินกว่านี้อีกอย่างคนเยอรมันเนี่ยตัวเขาใหญ่เขาเขาสูงกว่าเราแต่ห้าสิบเนี่ยเป็น international แต่เราได้กำหนดไปว่าบุคคลที่มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเนี่ยเราให้แค่ยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถ้าเกินก็ผิดนะครับแล้วก็รวมทั้งคนได้ใบขับขี่ชั่วคราวด้วยนะครับกำหนดนี้ ทีนี้ หลักการอื่นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปซึ่งประชาชนอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าว่าที่ที่ท่านถามว่ามีกลไกอื่นหรือไม่นะครับ ทราบหรือไม่ว่าเดิมเนี่ยการจ่ายเงินค่าประกันนะครับ เขาจ่ายที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ทักเรื่องนี้ขึ้นมาในการประชุมกรรมาธิการว่า เราจ่ายเงินกันได้อย่างไรเกินกับที่กฎหมายกำหนดไปตั้งสามเท่า ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์กฎหมายเรามีห้าสิบตอนนี้ได้เปลี่ยนแล้วทางสำนักงานประกันภัยได้เปลี่ยนไปว่า ถ้าหากว่าคุณขับรถเนี่ยแล้วคุณเมาเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่าเสียหายเนี่ยคุณต้องจ่ายเองแต่ว่ากำหนดไว้ว่า ให้ประกันเนี่ยจ่ายบุคคลที่สามไปก่อนแล้วมาไล่เบี้ยเราอาจจะตายฟรีก็ได้ถ้าเราเกินจากกฎหมายกำหนดแต่ทั้งหมดตรงนี้มันเป็นเรื่องค่าปรับ ค่าปรับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นหลักการที่ให้ให้ให้มันเคร่งครัดยิ่งขึ้นแล้วค่าปรับตรงนี้เรียนว่า เราอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเขาตีเมืองขึ้นหรือเปล่าทางตำรวจจะเอาค่าปรับมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีการ เข้าไปในระบบแล้วเราเคยแก้ไว้เดิมมันเป็นรางวัลในการจับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับอีกอันก็คือว่าการเป่าปัจจุบันเนี่ยใช้เครื่องเครื่อง ทันที่ทันสมัยคือเป่าแล้วมันขึ้นเลย record ไว้เลยไม่สามารถจะเอามาลดขึ้นลดลงได้และที่สำคัญอยากจะฝากทางสภาแห่งนี้ไว้ว่า หลักการสำคัญเนี่ยเราไว้ใจอะไรไม่ได้แต่อยากจะเรียนว่าสภาแห่งนี้นะครับกำลังจะรอกฎหมายฉบับแรกท่านประธานก็คือกฎหมายวิธีพิจารณาคดีจราจร ตอนนี้เรากำลังจะออก ศาลจราจรมาแล้วก็เราได้เสนอไปแล้วนะครับและตอนนี้เป็นพรบปฏิรูปถ้าตรงนี้มาเนี่ยระหว่างประชาชนที่เราเพิ่มอาวุธขึ้นก็คือว่าให้แรงขึ้นแต่เราจะเอาศาลมาไว้ตรงกลางเป็นตัวกันชนซึ่งในสภานี้ผมเชื่อไม่เกินปีนึงก็กฎหมายก็จะมาก็พอมีศาลจราจรแล้วเนี่ยมันจะเคร่งครัดรัดกุมยิ่งขึ้นรวมทั้งเรื่องการเมาเรื่องนั้นท่านประธานครับเรื่องที่เรากังวลเนี่ยเรา เราทำให้สมบูรณ์ทุกอย่างไม่ได้แต่นี่ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็เรียกว่าเคร่งครัดรัดกุมที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ด้วยความไม่ก้าวล่วงไปทางศาลแล้วก็ก็นำเรียนด้วยความเคารพขอให้ ช่วยสนับสนุนด้วยครับครับขอบคุณครับ